ที่ออกกำลังกายไปหาที่เดินเล่นแบบที่มีแต่ความสวยงามดีไหมคะ
ดีฮะ
เดี๋ยวพาไปที่ดอยขุนแปะเราเคยให้คุณผู้ชมไปดูนาขั้นบันไดที่เชียงใหม่มาแล้วแต่ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามหรือญี่ปุ่นไปดูทุ่งไฮเดรนเยียที่บอกวิวหลักล้านเพราะว่าตอนนี้คาดว่าดอกไฮเดรนเยียจะบานนับล้านดอกค่ะนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะคุณผู้ชม
สวยจัง
ครับ
สวยมากๆมีหลากสีทั้งขาวฟ้าม่วงกำลังบานสะพรั่งบนพื้นที่3ไร่ของไร่ดอกไฮเดรนเยียเบิกบานใจที่บ้านขุนแปะตำบลบ้านแปะในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อะถ้าหนาวเนื้อห่มเนื้อแล้วไม่หายหนาวลองไปหาที่ห่มที่แบบว่าได้เย็นตาเย็นใจด้วยที่นี่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนขึ้นไปบอกโอ้โหมันต้องถ่ายรูปอะถ้าเกิดลืมเอามือถือหรือกล้องไปนี่คือพลาดอะ
อ่ะ
เพราะว่าดอกไฮเดรนเยียเนี่ยสวยมากจริงๆเจ้าของไร่ดอกไฮเดรนเยียเบิกบานใจค่ะคุณดวนเพนปอโชโรเล่าให้ฟังบอกเธอปลูกไฮเดรนเยียมา 20 ปีแล้วโดยปลูกส่งโครงการหลวงเป็นที่แรกเลยนะคะหลังจากนั้นก็ส่งตามปากคลองตลาดส่งในตัวเมืองเชียงใหม่และที่ต่างๆและที่สำคัญนักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะมาที่นี่เนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความงดงามในไร่เลยแล้วก็มีจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวอีกด้วยทางเข้าไร่อยู่ห่างจากโครงการหลวงขุนแปะเนี่ยประมาณ3 กิโลเมตรก็เดินทางกันมาได้เลยหัวหน้าโครงการหลวงขุนแปะนะคะคุณปฐมทองเซอร์เล่าให้ฟังนะคะว่าทางโครงการหลวงเนี่ยส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกดอกไฮเดรนเยียมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วเรียกได้ว่าไร่ดอกไฮเดรนเยียเบิกบานใจเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีแรกๆเลยแหละปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าปลูกกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ 19 ไร่กระจายกันอยู่ทั่วดอยขุนแปะเลยนะคะก็คาดว่าดอกไฮเดรนเยียจะออกดอกมากกว่า 1 ล้านดอกและออกเยอะที่สุดนะคะก็ช่วงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตุลาคมไปจนถึงธันวาคมบางไร่เนี่ยยาวไปถึงกุมภาพันธ์ช่วงวาเลนไทน์เลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบอกคุณผู้ชมเลยว่าหนาวนี้อยากไปเที่ยวไหนจุดนี้ห้ามพลาดดอยขุนแปะค่ะสำหรับดอกไฮเดรนเยียเล่าให้ฟังนิดนึงมันเป็นพืชพื้นเมืองในแถบเอเชียตะวันออกนะคะอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ก็มีถิ่นกำเนิดเข้ามาจากจีนกับญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมมีสายพันธุ์ต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นลูกผสมมีแบบที่เป็นสีผสมผสานกันในช่อเดียวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับที่มาของชื่อไฮเดรนเยียเนี่ยมาจากภาษากรีกค่ะที่แปลว่า bowl of water มันเหมือนชามของน้ำนะ water เนี่ยอีกชื่อหนึ่งเขาเรียก hydro ใช่ไหมคะแล้วก็ส่วน vessel ก็คือ angion vessel เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอะไรที่เป็นแบบพวกอุ้มน้ำอ่ะ
ครับ
ทีนี้พอ hydro กับ angion มารวมกัน hydro angion พูดต่อกันกลายเป็นไฮเดรนเยีย
อืม
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะต่างประเทศเขามักจะรู้จักชื่อดอกไม้ชนิดนี้ว่า ฮอเดนเชียเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ส่วนคนไทยมีชื่อเหมือนกันที่เป็นภาษาไทย ดอก 3 เดือนก็มี ดอก 6 เดือนก็มี ไม่รู้ว่าเรียกตามการออกดอกตามฤดูกาลหรือว่าตามไตรมาสเศรษฐกิจก็ไม่รู้
ครับ
นับทุก 3 เดือนอะไรอย่างนี้นะคะจุดเด่นของดอกไม้ชนิดนี้นะคะ นอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วบางพันธุ์ก็สามารถเปลี่ยนสีดอกได้ตามค่าความกรดด่างของดิน ดินเปรี้ยวดินเค็มอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนสีดอกได้ เลยทำให้คนทั่วไปเขาชื่นชอบการปลูกดอกไม้ชนิดนี้มากคือ ปลูกแล้วเธอทายซิว่ามันจะออกดอกมาสีอะไรอ่ะ
อืม
ตามความเปรี้ยวความเค็มของดินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยชอบและไม่ใช่แค่ชอบแค่ตัวดอก ความหมายก็ดีด้วย
อืม
ความหมายของดอกไฮเดรนเยียเนี่ยสื่อถึงความนุ่มนวลน่าสัมผัส สมมุติคุณเจกอยากจะทนุถนอมใครสักคน เอาดอกไฮเดรนเยียไปให้เนี่ย คนที่เขาได้รับเขาจะรู้สึกเลยว่าผู้ชายคนนี้เขาเห็นความสำคัญของเราเขาเห็นว่าเรานุ่มนวลใช่ปะ
ครับ
ความหมายแฝงอีกอย่างหนึ่งคือคำขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่เข้าใจกัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะจ๊ะตัวเอง
อืม ออกความหมายดีมาก
น่ารักอ่ะ
แทนคำขอบคุณ
ใช
ใช
นะครับนะ
่
่
ฮะตอนคุณลิชาเล่าไปผมก็ดูภาพนะครับบางดอกใหญ่จริงๆ
ค่ะ
ใหญ่พอๆกับขนาดของหัวเด็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเขาปลูกแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมด้วยถึงจะทำให้ต้นเนี่ยเจริญงอกงามแบบนี้นะ
ใช่
ใช่
ครับ
ร้านเฟอร์นิเจอร์ชอบเอามาทำปลอมเพื่อเอาไว้ตกแต่ง
ค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ของจริงเลยนะคะ
สวยมากครับฮะ
ดีจังปกติเมื่อก่อนนะคะเราไฮเดรนเยียเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกว่าต้อง